ทุกคนตอนนี้เราก็มาบ้านพี่หวานแล้วเนาะ เอายาดีแขวมาให้
บ้านคือบ้านใครก็
เรา บ้านพี่หวาน
อืม
อยู่ใกล้ๆกันก็เลยกับบ้านพี่ปาง
นี่พี่หวานสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นี่เจอของฝาก
น้องมาหากับเตือนของ
เอาแต่ยาดีแขวมาฝากนี่
โอ้ สุดยอด
เออ
ของดีนะเนี่ย
ของดีบัก
แก้ม
เหมาะกันหนาหนาว
แม่น เนาะผิงไฟแล้วก็จีนางตำทุบๆปอกๆกะ
แม่ ผู้ใดวันเกิดมื้อนี้เนาะ
เออ
วันเกิดไผเนาะ
ครบจักปีนี่
สหา
โอ้ พอดีเลยต้องหาเบญจเพสพอดีนะนี่
อื
แม่นรถล้มนี่เด้นี่
ม
ว่าอยู่เบิ่งในคลิปอยู่อืม
ก่อนวันเกิดเนี่ย ก่อนวันเกิด
เป็นหยังบัดนี้ข้องใดบัดนี้
ก็เขาผิดเขาก็ยอมรับเบิดทุกอย่างเพราะว่าเขาเป็นคนผิดแถมเขาเมาอีกเด้
อืม เนาะ
แม่น
เขาเสียหายอยู่วะ
แม่น
เสียค่าบ้านค่ายา
แต่ก็บ่อยากเอาร้ายนำเขาหั้นแหละแบบว่าบ่แม่นเขาเองนะรับผิดชอบพ่อแม่เขาบัดนี้
อืม
เออแม่นอยู่ดอก
เออผู้ล้มหันลูกเขา
บัดคนรับผิดชอบคนอันนี้แม่นแม่พ่อแม่เขาหั้นนะ
อืมแม่นอยู่ดอก
เราก็เลยว่า
ใจบุญนะสาว
ก็บ่แม่นก็คือคันสมมุติเป็นเราหั้นนะเจ้าเข้าใจบ่
อืม
อืม
คันคนรอนี่บ่เอาจักบาทเลยบ่
บ่คันคนหล่อหนูบ่เอาหนูสิปัว
อืม
หนูเอาคนบ่
ให้พร้อมอีก
เอาคนบ่
เอาคนแทนแต่ว่านี่เพิ่นแบบบ่หล่อปานใดก็ก็อย่าซะเอาซ้ำหน่อยหนึ่ง
ผิดที่คนรอสิว่าอยู่
พี่ที่เจ้าบ่หล่อ
ว่าหยอกเด้อทุกคน
เนาะ
รอบ่รอกะ
ขอแซวกัน
ไผผิดกับผู้นั้นรับผิดชอบเนาะ
แม่นเพราะว่าเขาก็ผิดเด้เราก็ระวังหั้นแหละ
แม่น
หนูก็ขี่เพราะหนูเขาก็มาเกาะเอาเขาสิแซงแซงบ่หวิด
อืม
โอ้ก็เลยเสียวกันไปเลย
แม่นเอากันไปเลยเกาะกันไปบัดนี้
แม่
ถลายแล้วเนาะบัดนี้
คะแนนแต่หน้าบ่เสียโสม
ก็
ทับอีหนูเฮ็ดจั่งซี้
3-4 พันบาทเฮา
เอาบ่ได้ใส่อันนั้นแม่นบ่บ่ได้ใส่หมวก
บ่
บ่ได้ใส่
ดีแล้วบ่เอาหน้าลง
หนูเฮ็ดจั่งซี้หนูแบบว่า
อืม
อย่าหนาเสียโส
เอาหน้าไว้ก่อน
อิหยังก็อย่าอยากบาดก็อย่ามัน
แข นขาสิหักก็อย่าบ่ เอาหนาไว้ก่อน
ตอนล้มทำอิฐรู้สึกว่าปากนี่เจ็บคิดว่าปากสิเป็นแผล
แขวนี่แขว
อืม
หนูเฮ็ดจั่งซี้
เฮามันต่ำ
บ่แม่นมันถูถนนหน่อยหนึ่งปากหั้น
บ่ เออมีถือ
อาจจะปะอันนี้มั้ง
แบบพอแต่สาบรู้สึกบัดสินอนแทนหัว
แบบถือเป๊ะหน่อยหนึง
น่าจะหัวฟาดจั่งซี้แล้วก็หนูเอาขึ้น
อืม
อืม
จั่งซี้ปากก็ถูหน่อยหนึ่งบ่เป็นบาดแค่นี้ยังสวยอยู่
อืม ใครอยู่
ขากะยามันนุ่งสูงนุ่งเสื้อเอา
ยังสวยอยู่ว่าซั่น
อืม เดี๋ยวทาอันนั้นก็หายนี่ให้ดูดอย แต่ระหว่างที่มันสิเป็นอันแพ้เป็น
แผลเป็น
จะหายและละหายและละ
นี่ก็เซาเบิดเลย
เพิ่นก็บ่ได้คลำอิหยังนะปลอกปลาแหลกก็กินเลย
คนขาวๆเนาะโอ้เห็นสัตว์ได้แบบนี้
หั้นแหละ
อืม <laughs> งามเกาหนางาม
โอ้ยบ่เป็นหยังเนาะใส่เสื้อแขนยาวเอา
ใส่เสื้อแขนยาวเอาซะกับสูงขายาว
อืม แมนอยู่
โอ๊ตใส่ส่งขาสั้นเนาะ
บ่ส่งขาสั้น
คนแห่งมักนุ่ง ส่งขาสั้น
ขาสั้นก็ยังใส่อยู่ถ้าอันนี้ก่อนถ้ามันบ่เซาอีหลีก็
อืม
พู้นแหละเก็บเงินเลเซอร์
ว่า
อืมบ่อึดหม่อง
มันบ่อึดเด้เราต้อง
อืม
อันนี้
อืม
เปะไว้ก่อนขอแต่มันเช้า
เออเพราะแต่มันเซาไปเป็นแผลอันสดหั้นนะ
อืม
อืม
คันมันเป็นแผลเป็นยังว่าเรายังเฮ็ดหยังได้อยู่
อืม
คือตอนไปบ้านอาริตาวังทิตแล้วนี่ยังไดยังมีบาดอยู่
อืม
ก็
ย่างก็ยังเจ็บ
คันหน้าหนาวก็แฮ่งสิหนักกว่านี้
แม่นอันนี้ยังว่าแบบบ่หนาวปานใดยังอันนี้
อืม กำลังปลายฝนเด
เก่ง
อืม้แม่นโอ๊ยลอยกระทงยังร้อนกะด้องว่ะ
ๆมันเศร้าเบิดละเด้ยังแต่อยู่นี่แหละน้อยเดียวนี่
อืม
อืม
กันนั้นเศร้าเบิดเลย
พี่วานไปลอยกระทงอยู่ไสเมื่อวาน
บ่ได้ลอยไปงานแต่งเขา
อ้าว อ๋อ
อืมงานแต่งเขาอยู่เนี่ยหมู่เพิ่นน้องเพิ่น
เออ
มาฮอดก็เพิ่นอันก็เลยง่วงก็เลยบ่ได้ลอยซ้ำว่าสิพาไปลอยนี่ล่ะใกล้ๆกับนี่อยู่นี่สองน้อง
อ๋อ อืม อ๋อ
อ๋อ
บ่ได้ลอยซ้ำปีนี้
เมื่อคืนนี้พี่ตามพาไป
นอนซะ อืมถ้าอยู่มันไกล
ไป ไปแล้วก็มา
แม่นมันไกล
บ่ได้ไปไส
มากับมานั่ง
คันไปในเมืองบ่
กินสองคนเมื่อคืน
อ้าวบ่เอิ้นว่าสิไปพู้นต่ออยู่บ่มีหมู่
ว้า
ๆบ่ได้แชตหาเนาะ
<laughs> บ่ได้นอนก็เลยนอนซะอื้อแต่ง
เออ
เพราะว่า
หน้านอนซะมื้อวาน
พวมเป็นเพื่อนกันเมื่อกี้นี่
ตื่นมา 3 โมง ว่ะ
เนาะ
อืม
พอข้อยเห็นตัวแม่แหล่แท็กหั้นเด้เรื่องเครื่องหั้นเด้
เออ เออเออ
เขาก็เลยเข้าไปเบิ่งเขาก็เลย
อืม
อันนั้น
พอเป็นเพื่อน
แอดเออแอดหาเอื้อยเลา
สิฮอดมื้อใดบ่นี่สิได้ฝากไผบ่ล่ะเนาะ
ฮะ
เอาไปส่งกันหน้าด่านคือเก่าว่าซั่นเบิ่งก่อน
อืมน่าจะอยู่จั่งซั้น
เด้พวกผู้บ่าวเพิ่นได้สิเอาเมื่อพวกผู้บ่าวเพิ่นบ่ทันมาแต่กรุงเทพ
เออ ผู้บ่าวเพิ่นว่าสิมาท้ายเดือนเด้
โอ้บ่
อืม
ป๊าด
ไปลอยกระทงกับผู้สาวไปเบิ่งมวยกับผู้สาวแต่ว่า
อืมเห็นอยู่
เอ้าเอื้อยเลาก็เห็นอยู่
สร้าง เออ
บ่หมายถึงว่า
มีแต่อลิตาเด้คือสิบ่เห็นผู้เดียวเนี่ยเพราะว่าไอ้เพิงหันบ่ได้ถ่ายลงเด้ พวกสองเอ็นออกอะนะฮะ
ไหนความในใจล้วนนี่เฮ้ย
เออ บ่ได้ตอบแชตอยู่เดี๋ยวนี้
เอ้า
เขาไปรอเนาะ
ก็สร้าง บอกว่าอย่าไปเลยบ่มักบ่มักให้ก็ยังไปก็ไปกับผู้อื่นซะคันว่าสิไปก็ได้ เออ
มื้อหนูสิมาเพิ่นก็ติดต่อกันบ่ได้บ่แม่นแชตหาพี่หวานนำบ่
พี่อัน
เออแชตหาพี่อัน
ไป
เอาตอนก่อน
เมื่อ
เมื่อวันที่14
คืนที่ 14
คืนที่ 14ติดต่อพวกเพิ่นบ่ได้เด้หนูว่าสิหนูไปหลิ้นนำเพิ่น
พวก อยู่กรุงเทพนะ
หนูว่าสิอันนี้เดี๋ยวสิไปนอนนะพักผ่อนเพราะว่าตื่นเช้ามาต้องมาพีแต่เช้าเด้
เออ
อืม
เพิ่นผัด เป็นซนๆอยู่โทรหาไผบ่ได้
เออ อลิตาโทรมานะเฮาหันจะสินอนได้เนาะ
เอาเห็นเว้าอยู่เห็นอยู่
เออพวกเราหั้นจนสินอนแล้วอลิตาโทรมาว่าติดต่อเขาได้บ่
อลิตาหัน โทรมา เออ
บัดนี้เลยบ่ได้นอนพากันตาแจ้งจนบ่ได้นอน
จน 6-7โมงเช้าจนว่ามาอันนั้นข้ามมาอุบลพี่
อืม
กลับมาอุบลก็บ่ได้นอนอีกต่ออีกไปนั่นไปหลิ้นไปเที่ยว
จนตาลอย จนว่า จนแบบเลือด อันนั้นเลือดขาวขึ้นมือนะ
อื
จนแบบ
ขาวหลอนไปเลยหั้นนะ
ม สรุปแล้วเขานอนติว่าติ
จนว่าบ่มีเดือ
แม่นสุดท้ายเขานอนเรามีแต่
อืม นอน
เออ
ตัวเองที่บ่ได้พักผ่อนเขาผัดพักผ่อนเต็มที่
เขาบ่ได้บอก อืม
จนว่าแบบย้านคงว่าไปวัดอิหยังภูเขาทองหั้นนะ
คิดเนาะ อืม
10โมงโทรหาบักกำลังสิขึ้นรถ
อืม
ของเว้าว่าอันรถแท็กซี่คันใดก็บ่อยากไปส่งมันไกล
เออๆๆๆๆ
เพิ่นว่า
คิดคนคิดก็คิดติเนาะบัดนี้
เออบัดนี้
อืม
แล้วแต่หั้นแล้วก็วางสายแล้วก็มิดเลยจนว่าฮอดตี
อืม
2ตี 3
ป๊าดเราก็สิคิดนำแหล้วเนาะ
ทางก็ เฮาก็ย้านว่าเขาถูกเขาปล้นบ่หรือว่าแนวใด
แม่นเนาะ
คันว่าแบตเบิดก็บ่แม่นโทรก็ติดอยู่
เออ
มันแปลกตัว
คือบ่หลับว่าติ
อือ
โทรหาน้อยตื๊ดแล้วก็ตูดตูดตูดตัดสาย
ว่าง บ่แม่นเออ โทรหาตืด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 บ่ได้ตัดสายโทรหาตืดตืด
แล้วก็ตัดสายแล้วก็
อันนี้แปลว่าหยัง
บ่รับสายแล้วก็โทรอีกก็
บ่รู้ หนูให้เพิ่นถามอยู่เพิ่นก็บ่ตอบบ่มีคำตอบ
ว่างติดเน็ต บ่ตอบหมู่บ่ตอบเลย
คันว่านอนก็บ่รับก็บ่รับเนาะ
เออ
อืมแต่มัน
ก็บ่
อันนี้แบบตัดสายหั้นแหละหรือว่าเป็นจังหวะแบบ
เป็นจังหวะตัดแม่นบ่
อันนี้บ่
เออถือกดบ่
บีบกดปุ่มนี่บ่ซอยสุดๆเลยได้คำแสงบีบกดปุ่มนี่ล่ะบ่
อืม อย่าเด้อย่าเด้อย่าเบิ่ง
โอ้คันเราถามแล้วก็ไปทางอื่นได้หาเว้านะ
อืม อย่าเล่นเนาะหลานแล้วเบิ่งอยู่
เออ
<laughs>
อลิตาก็โทรได้บ่เพิ่นโทรมาหาก็
ทำอีหัน
เสียงสะไห้สะอื้นสะอึอยู่นี่
ทำอีหันสินอนแล้วอลิตาหั้นแหละแบบว่าเพิ่นติดต่อเพิ่งบ่ได้เพิ่นก็
อืม อืม
อืม
มาหาน้องรัฐพวกเฮาหันสินอนแล้วนะว่าสิพัก
แม่
อืม
ผ่อนพากันมาแต่เช้าเด้มาพี่
อืม
พัดไปเจอตัวนั้นอีกน้องรัฐก็ นอนบ่ได้
คุมโทร ผู้ใดอยู่ใกล้อันนั้นก็โทรเบิดนะ โทรหาพี่เซนพี่บุ๋มพี่การ์ตูนโทรเบิด
อืม
ผู้เป็นห่วงก็เป็นห่วง
เขาก็ว่าติดต่อบ่ได้อีกจนแจ้งแล้วพี่บอมเดาอัน ไปหาอยู่ห้องให้
อืม
คันบ่เคาะประตูก็คือสิบ่ตื่นอีกผัวอะไรก็ได้
ดับเลิกบ่จ้ะเนาะอืม
อืม
เขาเมื่อยเด้บางทีเขาบ่ได้พักผ่อนคือแบบเฮา
แม่นอยู่
เออ
จั่งซี้บ่ได้พักผ่อนแล้วก็ไปนอนบัดเดียวหั้น
บ่แบบว่าอยากรู้แต่แบบว่าขึ้นรถนะคะสิบ่แชตบอกเราจักดีได้บ่หั้นน่ะ
บ่แม่นคันว่าอยากนอนแรงเสียแท้ก็
เออ
คิดไว้ก่อนแนวจักหน่อยเอา
นอนปึ๊บแล้วก็ข้อยนอนก่อนเด้อข้อยเมื่อยส่ำนั้นหั้นน่ะ
หรือว่าก็ ส่งข้อความมาเนาะ
เออ
เราลืมแต่งหน้าทาแป้ง
อืม
ทาลิป
นอน นอนก่อนเด้อข้อยเมื่อยจั่งซี้ก็แล้วหั้นนะพอได้
อืม
เออ
รู้ว่าเออเฮ็ดหยังอยู่หั้นนะอันนี้ว่าขึ้นรถแล้วก็มิดไปเลยหั้นนะไปขอก็คือกัน
อืม โทรหาก็บ่รับติ
แม่น
เขาก็
ไปสี่คนโทรสี่คนบ่รับเบิดสี่ เสียคือจะได้เนาะ
บ่ติดหั้นสองคนคือไอ้เผิ้งกับน้องอัน
อืม
แล้วก็ผู้ติดหั้นก็มีแบบพิรุธนะ
เออ
แต่ว่า
เออ
มันมี
คำแสงนี่บ่รับเลยบ่ตัดสายแล้วก็บ่วางบ่อิหยังเลย
แต่ว่า น้อยๆหั้นติมันมีพิรุธญ้อนไปตัดสายบัดนี้คันโต
ตัดวางสายเนาะ
อืม
บ่ตัดสายเขาก็สิเออธรรมดา
แล้วก็มาปิดเน็ตตอนที่สามอีก
เออ
หรือว่ามือเราไปถูกบ่
บัด
คิดว่าเนาะ
บัดโทรไปครั้งที่สามหั้นปิดเน็ต
ปิดเน็ต
โทรบ่ได้
อือ
เน็ตเบิดพอดี
ทำอิฐติดเออทำอิฐหัน
เน็ตเบิดพอดี
เออเราต้องเข้าใจ
ตัดสาย
แม่นเน็ตเบิดพอดี
อืม
ที่สองหันติดอยู่บ่รับแต่ว่าที่สามน่ะ
บ่ซั้นก็แบตเบิดมันตัดไปเลยตุดไปเลย
โหนใด
หัวแม่
มาตอนใกล้สิแจ้งหันติดต่อได้เดะ
เอาลูก
โทรติดได้
คุมมาสากเด้ซุมมาสาก
ชาร์จแบตชาร์จแบตติด
สร้างมันก็ต้องเปิดเครื่องก่อน
บ่ iPhone มันเปิดเองได้แท้
อ่ะ เอ อ
คำแสงคือหมู่สวยได้ส่ำนี้ได้คำแสง
มันบ่แม่นนะแบบว่า
บ่แม่นเอาคันสิเว้าแท้ iPhone ค่ะคันมันแบตดับแล้วเราเสียบสายให้มันเปิดเอง iPhone ได้คันเป็น iPhone
แล้วก็ โทรมาตอนเช้านะคันคนอยากนอนแบบขี้หูขี้ตาก็บ่ทันมื้อแต่ว่าอันนี้แบบคือมาแต่ดินนี่แบบตาแจ้งหน้าบ้านอยู่ค่ะว่า
เอาคือบ่งัวเงียวะติ
เออคือแบบว่าไอ้หยังให้นอนให้ก็ตื่นบ่อันนี้ ยิ้มหัวแป๊บๆแป๊บๆอยู่คือแบบคนมาแต่ดินนี่นะ
อืม
พี่ตามมาวนไปโพไซดอนมาบ่
เออ <laughs> เอออีหยังล่ะคืออีหยังโพเซลอน บ่พี่หวาน
บ่ฮู้
อ้าว
<laughs> อิหยังวะ มันดังได้จัง
โพเซลอน บ่
บ่ฮู้คือกัน
เอ้หูอยู่นี่บอกมา
มันคือหยังอ่ะ เออโหได้นี่
เอ้ามันแบบคล้ายๆเป็นร้านอันนะอาบอบนวดหั้นนะมันเป็นแบบใหญ่ๆเข้าใจบ่คล้ายๆคือผับแต่ว่ามันบ่แม่นผับมันเป็นแบบร้านอาบอบนวดร้านผู้สาวโดยเฉพาะเลยเออ
ร้านนวด อาหารผู้สาว เอ้
ไปนวดใช่บ่
โอ้
แม่นไปนวด
ตั้งแต่มื้อนั้นเนาะจนมาบอกนะจ๊ะเนาะ
เอ้าบ่แม่นพี่อ่านเออพี่ตามแล้วมาบอกแล้วมาเว้าพี่ข้อยจึงอันนี้ข้อยสิฮู้เนาะคำแสงบ่ได้แชตบอกข้อยว่าเอออย่าบอกน้องรัฐเด้อว่าอันนี้
อืม เออ
หมู่บ่ฮู้หมู่ก็อันนี้
เขาเดาเอาว่าแม่นดอก
มีพิรุธอีกแล้วเจ้าก็ได้
เดา เดา
มีพิรุธอีกแล้วเจ้านี่
ข้อยอยู่นำเจ้าเบิดคืนมื้อนั้น
เออ
แต่สิว่ามีพิรุธหยังสาว อยู่ก็อยู่นำเพิ่นบ่ได้นอนก็บ่ได้นอนนำเพิ่นอยู่หมู่ละเป็นห่วงเพิ่นย้านแบบเตลิดเติดเติง
จะเลยจะเลย
อืม
ยังสิมาว่าหมู่มีพิรุธข้อยบ่ได้ไปกับคำแสงเดะ
เป็นไดเป็นไดหมูจางเท่าไดอะดิ
เออ
ฮะหมูจางเท่าไดรู้สึกว่าเขาขางแท้
บ่แม่นเอากับก็บอกอันนี้เด้
อืม
อธิบายให้ฟังซื่อๆถาม
เหรอ
สมมุติฐานสิ่งที่มันสิเป็นไปได้
คิดว่า
หรือ คิดว่ามันสิเป็นแบบ
เป็นได
แต่ไม่ใช่สิ่ง
นั้น
อืม
ที่จริงนะ
น
เออแต่
อ๋อสาวๆคือ
ี่
มาได้เที่ยวใส่กัน
สวัสดีค่ะสองน้อง
สบายดีสองคนนี้
น้องรัก
ลาดสายกิน
เอามันนี้ไปใส่มา
สวัสดีเด้อ FC น้องรัด
โอ้ยตื่นแต่3โมงแล้วพี่
นอน นอนทักกระตื่น
น้องก็ตื่น
คือกันละนี่
เช้า
บ่ต่างกัน
นี่แห้งพ่อก็ตื่นเลยเมื่อกี้
ต่างคนต่างห้องก็ตื่น
เอาสามมื้อบ่ได้นอนเนาะ
เป็นห่วงทีม
อืม
โอ้
เออ
ผู้ชายเด้
ที่พากัน
เออ
ไปรอคุณ
แต่ว่าพวกเพิ่นมิด
ผัวเสียบ่นึกว่าผัวเสียบ่
อิหยังฮะเออ ผัวเสียนั่นแหละ
ญาติผัวเสียติเนาะ
ตายแล้ว
บ่ย้านและเสียอีหลีหั้นแหละ
คิดว่า
อีหลี
ตอนเช้ามาจึงเห็น
ก็สิคิดไปเลยเนาะโอ้เขาไปหาผู้สาวบ่เขาไปหันบ่หรือว่าเขาไปถือ
เออ เออ เฮาน่ะคิดไปทางนั้นแต่ว่าอัตตะข่อยบ่เชื่อหรอกเพิ่นว่าอดิตะหั้นข่อยเชื่อผัวข่อยเพิ่นว่า
แดงข้าวหลามมาติ
เออ
ย้านเขาปล้นเขาจี้
เสียผัวเพิ่น
คันว่าเขาปล้นเขาจี้เขาก็สิออกข่าวเลยแต่ว่าอดิตะบาดนี้ว่าซั่น
เออ
ออกเขา
โอ้ยเพิ่นว่าเด้เพิ่นอะไรเสียใจไอ้เพิ่นเด้
เออ
อืม
เอามันเสียใจกัน
เอ้าพี่ตาม
แม่นแต่หาก
ฮัลโหล
ถามเฮาจนว่าเฮาบ่ได้นอนนะเพิ่นถามหั้นน่ะ
อยู่บ้านพี่อันเอาหนังมาให้พี่อัน
เรื่องก็เกิดจากเพิ่นหั้นแหละโทรมา
เออ โอ้
ติดต่อจะติดต่อพวกเขาได้บ่เพิ่นว่าฮึ
ฮะ โอเคโอเคเดี๋ยวก่อน
เพราะเขาบ่ได้แชตเนาะแต่ก่อนน่ะเขาก็หากะวางสายก็บ่ได้
อ๋อ โอ้อยากครับเสียไปคุยสาวบ่
โอเคครับ
อืมอดิตาหั้นก็
อ๋อเป็นห่วงว่าเป็นหยัง
ติดต่อไผบ่ได้เพิ่นว่า
อาริตาเป็นห่วงย้านเขาปล้นจี้ชิงทรัพย์
อืม
อืมแต่ญาติเกิดอุบัติ
น้องรัฐเป็นห่วงย้านผู้สาวไปชิงทรัพย์
อยากผู้สาวปลนใจคำแสงบ่
เออ
เออ
ย้านผู้สาว
ผู้สาวป่นยังบ่ปานอันเขาเอาไปให้ผู้สาวสินะ
อื
เออ
ม
คันผู้สาวป่นหั่นล่ะยังว่ามีสิทธิ์เนาะ
เอ้ย น้องรัฐบ่ได้ไปนำบ่ได้ดูแลก็ให้เขาเจ้าดูแลซอยข้าวหนึง
ว้าย
บ่ได้บ่เนาะ
บ่ได้
ฮะไปนับกันนี่แม่โลดนี่
แม่ บ่แม่โลดนี่
เอ้โลด
เอออีหลี
เออ
อันนี้ตัวการเลยล่ะ
ลูกแผนเขาโลดนี่
บ่แม่นอันป้าเบิ่งมาเบิ่งหลายก็พาไปบ่จัก
ตัวการตัวการ เออ
ไปเฮาก็บ่บอกแล้วเนาะเดี๋ยว
นั่น
FC สิฮู้เด้
นั่นนั่นนี่ตัวการเลยนี่อัน
บ่แม่นวางยานอนหลับพี่หวานบ่จ๊ะ
อืม
อืม
แล้วก็ไปแต่หนุ่มๆแม่น
บ่แม่นร้อยไปได้บ่
มื้อนั้นเมียก็บ่อยู่บ้านคืนหนึงเด้
หั้นเด้
ชายโสดอยู่3คนเว้ย
แม่นโลดแม่นโลด
เออน่ะ
นั่งสอนเช้า บ่ได้นอน
เอิ้นเด็กเอ็นมาเต็มเฮือนอยู่คำแสงเอาผู้เดียว
ตา
คนอื่นเขาบ่เอามีแต่คำแสง
ฮานฮาน
เฮ้ย
ฮาน ฮานแล้วพอแล้วโถก็บ่อยากขับปานใดหั้นน่ะ
ไม่แล้วไม่แล้วตอนนี้
เอิ้น คำแสงเอิ้นผู้สาวมาคำแสงมา
อืม
อืม
ลิ้นเบียร์
แต่ก็โทนั้นบ่ค่อยอยากหมุนกล้องให้เราเบิ่งนะคะ
ให้เบิ่งแต่เพดานและกับหนา
สิเบิ่งเห็นนะผู้สาวนั่งยังข้างมาไผสิให้เบิ่งเนาะทุกคนเนาะมาเนาะ
ผู้สาวก็ผัดถ่ายลงคลิปเด้
ถามทุกคนมาถามพี่น้องเบิ่งถ้ามีผู้สาวมานั่งข้างไผสิถ่ายให้เมียเบิ่งแม่นบ่ล่ะ
บ่ดีเธอนั่น
เออ
คนอื่นเขาดีอยู่
อืม อืมเอา เอาเอา
บ่แม่นพาน้องเป็นบ่จักค่ะ
บ่น่าเว้าเลย
เออ
บ่น่าเว้าเลย
อย่า
แสดงว่าอันคำแสงกับอากอยนั้นได้มวยมาจากพี่อัน
หน่อมาผ่านเอาไปจีซูหนอนกินน่ะ ก็ดีเลย
ขอบคุณเด้อสำหรับของฝาก
เออไว้กับแก้มเด้หน้าหนาวเด้
ถึงไม่มีลมถึงไม่มีลมหนาวเราก็กินเบียร์ดังได้
ว่าสิมาลมหนาวแล้วก็ทงฮ้อนบ่แล้วก็ทงเมื่อคืนนี้
อ๋อ
ฮ้อน
เหงื่อแตกหนองไปลอยอยู่นี่ แล้วเราที่ไปลอย
คนหลายเด้
บ่ได้ลอยว่านข้าไปฟังลำไปงานแต่งเขาเจ้าบ่ได้ไปซ้ำ
เออ
อืม ฟังเรา
มาฮอดกันนั่งสองคนจนสิแจ้ง
พานกลับเบิดพร้อมกันสองคนเลยบ่นี่
แม่นเฮ็ดบ่ได้ผ่านมาบ่ได้แม่น
โอ้บ่ได้ผ่านมา
อืม
บ่ได้
เพิ่นบ่ทันมีพาสปอร์ตเด้
เดี๋ยวสิไปเฮ็ดพาสปอร์ต
ว้าวว้าวว้าว
โอ้โอ้โอ้เอียงอ่ะ
หายได้ทางนะ
อิหยังมาหามาเที่ยวหาซื่อๆก็หายกันบัดนี้
เออ ท่อยัดไว้ของหันมันดันออกมา
งานได้ออกมา
เอากองสีเอาไว้ในกองโฟมก็ได้ของอ่ะเอาไปข้างนอกก็ได้สันเออ
เฮาฮักก็มานี่หายแล้วคันนอกใจเพิ่นมาน่ะบ่ได้หายได้
เออ ให้อยู่เป็นเดือนเลยเออ
เออ เฮามามื้อแรกนี่หายเลยนี่
อืม
เอาความจริงก็บอกเล่นอีกแหละ
มาเล่าเพิ่นมาน่ะอยู่อีกนะอยู่อีกนะสิว่าได้นี่
บ่ให้เมื่อ
เอาแต่ความจริงก็บอกเล่นกัน
ขนาดสิมาแต่อันนั้นนะ
หือ
มาแต่กรุงเทพก็ยังสิมาผีก่อนได้บ่ได้ตรงเมืองเฮือนเลยได้
อืม เอ อ
มาสัมผัสก่อน
สิมาพี่จัก
ต้องมาแวะอ้ายก่อนแหล้วต้องบอกก่อนเด้ว่าไปเฮ็ดหยังมา
เป็นทิศเพิ่นบ่จัก
รายการยังรายการจูดกันเองเลย
โจทย์ทั้งเรื่องเลยเนี่ย
เอาแต่ความจริงก็บอกเล่นกันเว้ย
เออ คันมื้อสิไปเพิ่นบอกว่าอันสิไปนอนบ้านพี่อันคืนนึงแล้วก็สิขึ้นกรุงเทพฟาดไปจักคืน
สามคืนอยู่บ่
3 หรือ4
แม่นบ่
สามหรือสี่
ประมาณเนาะ
อยากมีความสุขหลายเมียบ่อยู่ก็เลยแบบ
นั่น ดูเอาพี่หวานมาอยู่เฮือน
อืม
ตามน้ำ
มานะคะ
บ่อยู่มือนึงเอื้อนเมื่อ
โอ
แม่นโลดแม่
บ้านเบิด
้แม่
นโลด
จังเห็น
แท้ๆมื้อนั้นโทรบ่ติดเบิดมื้อน่ะ
ครับบอกว่าคำแสงทำทาเครียดให้เมียเด้อ
นั่นแน่นแม่น้แท้ๆ
โอ แม่นบ่จักไอ้เผิงค่ะเขียนให้อลิตาแม่นโลด
อืม
สมพ่อว่า
มื้อแต่ว่าอันพวกเพิ่นผิดกันหั่นน่ะแม่นแท้ๆ
อืม แม่นแล้วนี่แม่นโลด
คนบ่เครียดนี่เขาสิเชื่อไว้เลย
อริตาเบิ่งได้คลิปแล้วทุกคนเลยแบบคันมีแบบแฟนเพิ่นอยู่น่ะเบิ่งแบบ
เออ
จอบเด้
เฮานั่นบ่ฮู้ได้ว่าอันในคลิปน้องงานว่าเขาเว้าอิหยังกันถ้าเขาเบิ่งผ่านๆนะเพิ่นน่ะรัดจะเห็นหรือบ่นี่รัดนี่
เออ
เขาจับมือถือแขนกันนี่รัดฮะเจ้าของว่าในคลิปไผในคลิปน้องน้อยหั่น
คนจอบกระทาจอบเนาะโอ้จอบซอยกันดีแห่งว่ะเฮ็ดงานเป็นทีมแห่งแก่งสาวๆ
เฮาน่ะเบิ่งผ่านๆเด้เฮาเห็นผู้สาวซื่อๆแล้วเฮาก็ปัดไปแล้วก็ถาม
อืม
แบบบ่อยากเบิ่ง
บัดเพิ่นน่ะไปเบิ่งใหม่เบิ่งเบิ่งแล้วเบิ่งอีกหั้นน่ะ
บ่ไผเห็นก็บ่พันบอกแฟนกันติ
<laughs> ก็บอกกันเนาะหมู่อยู่นำกันเนาะ
เอ้าไปแล้วบอก
ย่างอยู่
ลูกก็ไป
หมู่อยู่นำกันเด้กำลังมาแต่สวรรค์
ก็แพลนไปนำกัน
โอ้
นอนนำกันสามสาวกันเขาก็สิบอกกันแน่เนาะ
อืม
อืม
แม่น
เห็นยังกะน้องรัดนี่เห็นบ่สอง
เนี่ยไปสาม
อืม
คนบ่คน
คนก็ได้ตามันพากันไปรอไสสันมีแต่สาวโสดเนาะนี่ก็โสดหนึ่งโสดสอง
อยู่แต่เฮือน
อยู่แต่เฮือนอยู่บ้านสวนบ่ได้ไปไส
อืมแล้วก็ไปบ้านไอ้เพิ่ง
นั่นเวลาผู้ชายบอกว่าอยู่แต่เฮือนเพิ่นก็บ่เชื่อ
แล้ว ก็เป็นหวัดเป็นไข้อีก
ก็บ่เชื่อเลย
อืม
โอ้บ่เชื่อไปเบิ่งในคลิปหนูโหลดหนูถ่ายแบบ
ก็โทรไปก็บ่รับเนาะ
จุกจอด
อืม
ทุกช็อต
อืมก็บ่ได้พากันถ่าย24ชั่วโมงตัวแหละเนาะ
เอ
ว่าสิไลฟ์สด
เอ
อ
อ
ว่าสิไลฟ์สดแบบอันนี้เลยเบิดมือเลยให้เบิ่ง
เออเออ วันหลังผู้สาวกับมาอุบลเนี่ยที่สด
อืมนี่
อืม แต่ว่าอาริตาจักสิมานำได้หรือบ่
บ่ฮู้ว่า
เออ
บ่ฮู้ว่าอลิตากับไอ้เผิงเขาสิแย่งกันได้อยู่บ
ๆเอ่อ
นะ
แต่เฮานี่สบายเนาะน้องรัดเนาะ
แม่น
ไอ้ตายังว่าสิมาอุบล
มาแบบ
สิมาไกลผัวเพิ่นมาฮอดบ่
ไผ
น่าจะติ
อาริตาบ่
เออให้เพิ่นเว้า
เพิ่นบ่
มื้อเช้าหรือมื้อวาน
ของ
เอาหาว่าเพิ่นถ่าไอ้เผิงเมื่อบ้านเพิ่นจั่งสิมา
เออเพิ่นว่าเพิ่นสิให้ไอ้เผิงหันขามไปพุ่น
อืมหาเมื่อบ้านเพิ่น
ทางมุกดาหาร
โอ้ขาโมกคุณ
อีก อืม
แม่นเพราะว่าแล้วเพิ่นก็เพิ่นขี่รถขับรถมาผู้เดียวเด้เพอตอนไปไปสามคนแต่พวกหนูหันกลับก่อน
อ๋อ อ๋อขามันตางกรุงเทพนั่น
แม่นเพิ่นหันเพิ่นว่าจั่งซั้น
แม่น
โอ้
แต่บ่รู้ว่าพวกไหนเขาสิเมือหรือบ่
แต่บ่ฮู้ว่าพวกผู้ชายสิฟังหรือบ่หรือว่าสิใจอยู่
บัดนี้ คันสิข้ามก็สิมีแต่ไอ้เผิงเนาะเพราะว่าน้อยๆกับอันนั้นเขาก็มาพี้เดะบางทีเขาก็อยู่โดน
พี่แล้ว
น้อยๆสิ
2 เดือนพู้น
มาพร้อมกันบ่น่ะกับเพิ่งกับแสง
นั่นแหละจั่งว่า เขาน่าจะอยู่ฮอด2 เดือนเดะให้มันครบกำหนดเขาเช่าอันห้องหั้นเดะ
โอ้
บ่เขาเช่า2 เดือน แต่ว่าพวกอันนี้หั้นจักสิมายามใด ตั๋วตั้งแต่บ่ทันไปพู้นว่าสิไปประมาณ10 ปลายวัน
ไปวัน
เออบัดแล้วแต่ว่าที่เท่าใด
สิไปวันจะได้มาอยู่นี่ก็10 วันแหละ
<laughs> ที่เท่าใดสิมา
เออลืมเปิดไฟเนี่ย
อีก2-3 วันว่านะอยู่กรุงเทพได้
อีกสองสามวันเลื่อนไปอีกมวนที่นอกเป็นมวนหลายเด้
ที่เท่าใดบัดนี้ เออ20 ปลายนิดหน่อยนี่เด้เพิ่นว่า นี่บ่ทันได้โทรถามว่าสิมาอีกมื้อใดนี่ย้านว่าเดือนหน้าว่าจัก
ว่าเพิ่นม่วนเพิ่นไปเพิ่นม่วนมันก็สิอยู่เรื่อยแหล้ว
เออ เว้าแต่ว่าเออแต่ว่า
แมวบ่อยู่หนูล่าเริงอะนะผู้ชายเนาะ
อื
นี
มเขาไป่หาเงินหาทองเขาอ่ะ
เพิ่นไปหาผู้บ่าวอุบล
ฮะ
นัดผู้บ่าวอุบลไว้บ่เพิ่นได้มาอุบล
บ่มีว่าสิไปลอยกระทงกับ
บ่มีไผติดต่อหาเลย
ว่าสิไปลอยผู้บ่าวเออกระทงกับผู้บ่าวก็ยังบ่มีมีแต่เขาไปเป็นครูถ่ายรูปจังซี่ หนูล่ะถือกระทงผู้เดียวอยู่เอ้า
เออ
ก็เลยถ่ายคู่กับน้องรัดซะ
<laughs> ก็ส่งผู้ใดอ่านอีกแล้ว
จบ กระทงผู้ละอันแล้วบ่ได้ถืออันเดียวมันบ่ได้หนักเด้
บ่ สะใจอยาก อยู่ลงน้ำบ่เนาะไผมีคู่เนาะ
เออ
จังซี่อยู่เพิ่นก็
อยู่ลง
ถ่ายรูปกัน เฮาล่ะกระทงอันเดียวเฮาถือยังบ่เห็นหนักเขาล่ะถือสองคนกระทงคือสิหนักคัก
โอ้ว่าสิเว้าเนาะ
<laughs> เว้าก่อนแล้ว อ๋ออาการก่อน
คือสิหนักค่ะขนาดเฮาสองคนคนละกระทงยังบ่หนักเนาะ
อืม
คือบ่อยู่ลงน้ำมูนี่เขาลอยไปนำกันโลดว่ามันสิคักปานนั้นบ่
อืมลูกไปลอยไกล
มันไผ
เขาหันกระทงอันได้เลยเดี๋ยววะ
บอกเขาไปมึงไปลอยไกลๆกูไป
จนลอยกระทงกับลอยจังซี่กะเอา
ไปซะ
ไปซะแล้วก็แล้วออกจากนั้นเพราะว่ามีแต่
ๆโอ้
อืม
ครูเด้
อืม
วัยรุ่นไปลอยกระทง
อืม
หนูก็เลยย่างรอซื้อของกินซะ
อืม
บอกไปแล้วสิตัวแน่ทุกคนเนาะ
ไปกะ พวกผู้บ่าวกับไปกับผู้สาวก็จักสิหาไผ
อืมเขา ไปกับผู้บ่าวผู้สาวเขาสิไป
เข้าไปเป็นครูเป็นครู
วนเขาจะไหนกับแฟนเขาใส่คุ้มตาเสียจังนั่นแหละ เดี๋ยวพอตื่นสามารถพอตาเขียวถ่ายคลิป
บ่มาฮอดบ่ประกาศรับสมัครคู่ลอยกระทงเนาะมาฮอดก็บ่ประกาศ
เออ
ลงสตอรี่เด้อ
รับสมัคร
อุ้ยประกาศแล้วนี่เขาบ่ติดต่อมาซ้ำ
ตัว
โอ้ไปได้สิโสดกว่าเก่าอยู่บ่
ประกาศตั้งแต่บ่ทันเลยว่าพุ่น
ประกาศแต่ว่ามาสมมุติว่ามื้ออื่นมาเนาะประกาศแต่แรกมื้อนี้
อืม อืม
เออ
เขาก็ยังบ่มีไผติดต่อมา
มิด มิดซีดี
เงียบกริบ
เงียบกริบ
มิดซีดีคือสิแบบโอ้ยไผอยากว่าลอยแล้วเฮา
บ่
อืม
สินะ
ได้ว่าบ่าวอุบลเนาะไผจะไปลอยกระทงย้อนหลังกับผู้สาวลาว
เน
เออมื้อนี้ยัง่งานเด้
เด้ มื้อนี้ยังทันเนาะ
โอ้มันมืดค่ำแล้วซ้ำซากเขาสิติดต่อมา
ถามสิลงคลิปอีกเอ้า
เออ
อืม เลยมื้อ
คลิปนี้บ่แม่นมื้ออื่นมื้อฮื้อผมบ่จักลง
มื้ออื่นมื้ออื่น เออกะ จังมาไหมประกาศไหมอีกบัดนี้
ประกาศใหม่คันหมู่บ่มีอีกก็ประกาศใหม่อีก
อืม
อืม
ความพยายามอยู่ไสความพยายามอยู่บ่นั่นแหละ
เออบ่เป็นความสำเร็จบ่
พยายามไปเรื่อย
เออ
อืม
ผู้เดียว
หลงเลยพี่ตามแล้วบอกให้ว่าเราต้องการใส่มอไซค์สิไปซื้อถ่าน
เออ เออ ไป
อืม
เดี๋ยวสิไลกลับก็เด้อเดี๋ยว
กลับก่อนเด้อ
ขอบคุณสำหรับของฝากเด้อ
พา พาซาปูประเทศพาสปอร์ตได้เอาพุ่นแหละจังสิได้มาโดนๆเลย
สิมาอยู่พี่
อืม มาโลด
จ้ะ
มาแต่สาวๆ
อืม
ไล่พี่อันออกจากเฮือน
เออ
อืม
อีก
สาวๆก็อยู่เฮือนนั้น
สาวๆอยู่
บ่าวๆก็อยู่เฮือนนี้
ก็สิไปคนละหม่องแล้วนะ
แยกกัน
เออ ไปบ่ต้องไปนำกันแล้วนะจะอยากไปไสก็ไป
เออแยกกันแต่บ่
โสดเนาะ
ให้ฮู้อีกคันบ่ซั่นเจ้าสิไปรายงานทีมผู้ชายบ่ได้บ่ได้
เออ อืม
เออ
บ่ได้บ่ได้บ่ได้
แต่ผู้หญิงรายงานทีมผู้หญิงเนาะ
เอาเนาะ
เอ้าพี่หวานบ่ได้รายงานเด้พวกเจ้าอยู่นี่เออพี่
เออ
เออ
หวานเราบ่ได้บอกเด้ว่าพวกเจ้าเฮ็ดหยังน่ะ
อืม
บ่นอน นอนกลางเว้น
อืม
โอ้พี่หวานนอน
เออ ดีว่าเนาะ
เลยบ่เห็นเขาเออ
แล้วบ่ได้บอก
จากไปซ้ายนางอยู่ผุนเฮาอยู่ไหนเนาะแม่นบ่ล่ะ
เออ
อืม
เชื่อล็อกเข้าไว้
ขอบอกขอบใจเด้อของฝาก
แม่โอเค
เดี๋ยวเฮ็ดงานเฮ็ดวิกงานต่อก่อน
ไปเราก็สิได้กลับบ้านแล้วทุกคนไปเด้อบัดนี้
รับจอบ
บ๊าย
กลับก่อน
ขนาด
บาย
บ๊ายบาย
บัดดินใหม่
สวัสดีค่ะ
ไปเฮาบัดนี้เมีย
ออกเดินทางจากโมงเฮา มื้ออื่นอ่ะ
น่า
น่าจะ
ลืมของเลย
จะสีแดงๆเออ
แรงๆสองแรงๆเพราะว่าสิอยู่ให้มัน
คุ้ม
คุ้มค่าก่อน
ทำพอดีเนาะโอ้ยร้านเขาปิดค่ำอยู่
แม่น
สิอยู่ให้มันคุ้มค่าแต่ว่า
อะไร
อยู่คุ้ม
โดน
ลูก
ค่า
ที่บัดนี้
ปอ
อ่ะ
เดี๋ยวอย่าไปเฮ็ดเพิ่น
บ่ได้บ่ได้
เดี๋ยวแม่หุงข้าวให้